ปิดโทรศัพท์ เอ่ย พี่วอนเวาวอนหนุ่มสาวปิดโทรศัพท์ เอาเอ้ย เอา
โทรมาทำไม เราจะดูหนังกัน
อุ้ย อุ้ยมาอีกแล้ว โอ้โทรติดได้ไงปิดเครื่องแล้วนะเนี่ย เอา
เอา
จะดูหนัง
เอาโหลโหลอย่าโทรอย่าโทรอย่าโทรเขากำลังดูหนังอยู่
หนังจะฉายแล้วหนอ
เออคนเยอะ
วอนแม่พ่อปิดโทรศัพท์
หนูมีเรื่องอยากคุยด้วยจ้ะ
อะไรเหรอลูก หน้าตาดูมีอะไรในใจนะ
คือว่าหนูอยากไปเรียนดนตรีไทยที่บ้านรักดีรักดนตรีไทยจ้ะ หนูไม่แน่ใจว่าจะไปดีไหมจ๊ะ
อืม เป็นความคิดที่ดีนะลูก แต่ทำไมถึงลังเลล่ะ
หนูกลัวว่าจะเหงาคิดถึงบ้าน
การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ย่อมมีความท้าทายเสมอ พ่อเข้าใจว่าลูกอาจจะกังวล แต่พ่อเชื่อว่าถ้าลูกตั้งใจจริง ลูกต้องทำได้แน่นอน บ้านรักดีรักดนตรีไทยไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านเรามาก เราสามารถมาเยี่ยมกันได้เสมอ อีกอย่างลูกจะได้เพื่อนใหม่ที่มีใจรักในดนตรีไทยเหมือนกัน คงไม่เหงาหรอกลูก
ดีจังพ่อ งั้นหนูจะลองไปดูนะคะ
ดีมากลูก พ่อภูมิใจในตัวลูกเสมอ ไป งั้นเราไปบ้านครูกันเลยดีกว่า
จาก วันไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า เมื่อข่าวพี่แรมรักไหลไม่เคยคิดถึงใครหัวใจพี่ยังห่วงบางเออไม่รู้ไม่อยากฟังสั่งพบไม่เจอ ใครใช้มาว่าบอนฉันต้องทำลำบากอยากที่มาห่วงใย ใครรักไม่ไม่ใช่แล้วนะก็ถึงมาเรือดูจริงหรือจริงสิแน่นะ ไม่อวดนะไม่ว่าสิคนอวดดีอย่าอวดดี นั้นมีไป จาก ไม่ใช่ที่นี่ก็ยังมาไล่ของดีไม่ไม่รู้สิแล้วไม่ต้องมา เจ้ารักพี่ก็รู้เจ้าช่วยไม่ทางทางพี่รักแต่แก้วตา อย่าว่ามาจบเลย พี่รักจนสุดฉันเลย เอ่ยแค่ต้องเบื่อฟัง เรามาลืมความหลังรักกันนะเก่านะเออ จริงเหรอจริงสิแน่นะแน่สิไม่ยั่วนะ ไม่ยั่วสิ คนอวดดี อย่าอวดดี งั้นพี่ไป จะไป ไกลๆนี่ ก็ยังมาไล่ของดี เล่นไปเดินสีน้ำไม่ต้องมา เจ้ารักพี่ก็รู้ เจ้าชู้ไม่ตาค่ะ พี่รักแต่แก้วตา อย่าว่ามาจบเลย พี่รักจนสุดฉันเลย เอ่ยแค่ต้องเบื่อฟัง เรามาลืมความหลังรักกันนะเก่านะ ขอบคุณค่ะ
ให้สำหรับนัก